นะครับเปิดหัวมาก็ได้ชมช็อตสวยๆนะครับลูก ตีของน้องคอนโดนะครับ กล้องนครกล้องนครตีติดไว้เหมือนกันนะครับติดไว้ห่างๆครับ ในรอบนี้นะครับเป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบแปด คัดเลือกภาคสี่ครับ จังหวัดภูเก็ตได้รับเกียรติให้เป็นจังหวัด ที่ทำการคัดเลือกครับขณะนี้เป็นคู่ น็อกเอาท์นะครับ ในรอบแปดทีมสุดท้าย อาร์ต ณัฐกรกาลเกต เปิดมุมไปสวยงามครับ
คุ้มคุ้ม
ครับผมน้องคุ้มนะครับอีกคนหนึ่งเป็น มือตีหลักของทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ภูมิศิลานะครับ ภูมิศิลาขึ้นมุมไปแล้วครับลูก โอ้โหลูกอยู่กับเป้า ฝ่ายนครศรีธรรมราช ลูกอยู่ในมือน้องคุ้ม เหล็กสุดท้าย นครศรีธรรมราชเลือกที่ตีตัด ตีไทย ไม่โดนออกขวาไปแล้วนะครับ ตอนนี้จังหวัดภูเก็ตนะครับได้คาในสนามหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ภูมิศิลาจะเลือกเล่น ถ้ายืนอย่างนี้สงสัยจะตีครับ จบโอ้โหตั้งนะครับ สามคะแนนครับ ครับสามคะแนนครับเดิมได้อยู่หกคะแนนต่อศูนย์นะครับได้เป็นเก้าต่อศูนย์ ครับในเที่ยวนี้นะครับ ภูมิศิลาเลือกขึ้นเป้า มาอยู่ที่ระยะเจ็ดเมตร ณัฐกรกาลเกต วางลูกมาแล้วนะครับลูกอยู่กับเป้าเลยครับ ขออนุญาตยืนข้างหลัง ดูน้องกล้องนะครับ กล้องเล็กกล้องนคร ปั๊บโอ้โห ออกขวานะครับ โดนเต็มหัวนะครับลูก เปลี่ยนนะครับ ลูกตั้งเปลี่ยนแต่ว่าระยะประมาณสองเมตรครับ คอนโดจะเข้าไปไล่น้องอาร์ตณัฐกรบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยดีกว่านะสองเมตรอย่าพึ่ง เชียร์นะครับณัฐกรกาลเกตนะครับมือวาง ยกลูกออกมานะครับวางไว้ที่ประมาณห้าสิบเซนครับ นะครับ ฝ่ายนครศรีธรรมราชนะครับ ให้มือวางขึ้นทำการก่อนนะครับ วางกินเป้าออกมาด้านบนนะครับขยายโซนออกมานะครับลูกของณัฐกรกาลเกตห่างอยู่หนึ่งเมตร นะครับส่วนลูกของนครศรีธรรมราช ห่างห้าสิบเซนครับ ชม ลูกตีของคอนโดบ้างนะครับ โดนครับถ่าย ขยายโซนมาพอเปลี่ยนครับ ทีนะครับมือวาง ของนครศรีธรรมราชนะครับ นั่ง ยกลูกออกมาแล้วครับ เปลี่ยนครับอยู่เหนือเป้าประมาณยี่สิบเซนครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับดู คอนโดนะครับเข้าวงไปแล้วนะครับ ตีโดน ตีตายลูกเปลี่ยนตีตั้งได้สองครับ ตีเขี่ยๆพอถ่ายครับ น้องคุ้มนะครับน้องคุ้มเล่นมือกัน ยกลูกเปิดมา เปลี่ยนครับ ห่างอยู่ห้าสิบเซน เปลี่ยนนะครับลูกยังอยู่ในมือภูมิศิลาอีกสองเหล็กนะครับ ภูมิศิลาออกเหล็กมาแล้วครับ ครับล้น ฝ่ายนครศรีธรรมราชนะครับยังอยู่ในมือลูกอยู่ในมือของน้องคุ้มอีกหนึ่งใบนะครับ ทางจังหวัดภูเก็ตอ่านลูกตีไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ล้อมไปด้วยลูกของจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งหมดเลยนะครับ วางเพื่อเซฟครับ สวยงามครับภูมิศิลา วางเปลี่ยนครับลูก ลูกอยู่ในแนวเดียวกันกับลูกของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ น้องคุ้มนะครับมือตี ปึ๊บไม่โอเคครับไม่ช็อตครับลูก ฉีกออกมาก็ได้หนึ่งแต้มครับคะแนนตามเป็นหนึ่งต่อเก้าครับ ครับในเที่ยวนี้นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับได้หนึ่งคะแนน เลือกวางเป้าเพื่อเล่นไม้ใหม่ไว้ที่ประมาณแปดเมตรครับ สวยงามครับวางไว้ ประมาณ สี่สิบเซนครับหน้าเป้า ทางจังหวัดภูเก็ตครับเลือกยังไม่บุกนะครับเลือก ให้น้องอาร์ตณัฐกรกาลเกต นะครับ วางคุมโซนไว้ก่อนครับ น้องอาร์ตขึ้นมุมไปนะครับลูกไปต่อท้ายของ ลูกนครศรีธรรมราชที่ได้แต้มอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ในโซนถือว่าอยู่ในโซนครับ คอนโดนะครับ ธนากรสังแก้ว ปรับนะครับ ตั้งไว้เป็นสองแต้มครับ
บายบายตรงนี้บายบาย
ครับ ได้ข้อมูลมาแล้วครับน้องมือวางของนครศรีธรรมราชน้องบอลนะครับ น้องบอลวางไปยังไม่เปลี่ยนนะครับ ไปอยู่ทางท้าย ต่อท้ายลูกของ น้องคอนโดที่ตีตั้งตีติดเอาไว้ น้องก้อง โอ้โหตีดีตีโดนครับแต่ โชคไม่เข้าข้างครับ ภาพเป้าวิ่งตามกันไปนะครับ นะครับ เทพีแห่งโชคอยู่ทางด้านภูเก็ตมากกว่าครับสำหรับไม้นี้นะครับ
นี่มันแข่งเลยดีนะมันมันมันจะบานออกฟ้านะเลยดี
ครับ น้องคุ้มนะครับวันนี้เล่นในตำแหน่งมือกันครับ หาลอยขึ้นไปสวยงามครับ แพ็ค ลูกของภูเก็ตนะครับ เสียงฝนโปรยปลายลงมาแล้วครับนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับเราเล่นอยู่ในโดมครับ น้องคอนโดนะครับขึ้นมุมไปแล้วครับ ตบโอ้โหลงเต็มเหล็กไม่ตกดิน
เดี๋ยวได้เลย ไม่น่าจะมีนะ
น้องคุ้มนะครับ นะครับเปิดข้อตั้งโซนขึ้นไปวางเหมือนเดิม ลูกขึ้นไป ผลไปนิดเดียวนะครับ ลูกของคอนโดที่อยู่ข้างเป้านั้นอยู่ประมาณสักสี่สิบเซนได้ สี่สิบห้าสิบเซนประมาณหนึ่งศอกครับ และ น้องก้องนะครับลูกยังอยู่ในมือน้องก้อง ดรอปขึ้นไปครับ สวยงามครับ เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอ้าวไม่เปลี่ยนครับ อาร์ตภูเก็ตครับณัฐกรกาลเกต ยกลูกขึ้นไป ได้สองแต้มนะครับ สวยงามครับ นะครับยกไปบล็อกแก่นไว้ลูกนี้นะครับทำให้ภูมิศิลานะครับออกเหล็กง่ายขึ้นนะครับ กรณีที่จะลากเป้าขึ้นไปบนก็น่าจะโอกาสน้อยลงเพราะว่ามีลูกของณัฐกรกาลเกตไปบล็อกเป้าเอาไว้แล้วครับ ไทม์ไลน์ขณะนี้ภูเก็ตสิบเอ็ดคะแนนนะครับในมือสิภูมิศิลาอีกสองเหล็ก ถ้าได้ ทำได้ครบ ก็จะเกมนะครับ ลูกที่หนึ่งนะขึ้นไป ไม่ได้นะครับได้อันดับที่ห้านะครับได้อันดับที่ห้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ต้องบอกเป็นไปภาพมั้ย ทำไมเพื่อ ไม่ไปอ่านด้วยนะนี่ ไปอ่านลูกสาวอยู่นะ
อืม ครับ รวมแล้วได้สามคะแนนครับเป็นสิบสองต่อหนึ่งครับ เที่ยวนี้นะครับภูเก็ตคะแนนยืนไว้ที่สิบสองต่อหนึ่ง ภูมิศิลา วางเป้าไว้ที่ระยะ เจ็ดเมตรครับ น้องอาร์ตนะครับดาราภาคใต้นะครับฉายาที่เพื่อนๆเรียกกัน วางเป้ามา วางลูกมาอยู่กับเป้านะครับห่างสักสองนิ้ว ลูกอย่างนี้น้องก้องไม่ต้องคิดมากครับ กล้อง ปั้งนะครับกล้องตั้งไว้แล้วนะครับ ห่างจาก ตีติดไว้นะครับขยายมาเป็นประมาณห้าสิบเซนติเมตรครับ หนึ่งประมาณหนึ่งศอก น้องอาร์ตขึ้นมุมนิ่มๆมานะครับเปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับได้ลายนะครับลายอยู่ในแนวเดียวกันกับลูกของน้องก้องที่ตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ น้องก้องก็คงจะเลือก ตีถ่ายไปอีกเหมือนเดิมครับ ปั๊บ นะครับลูกตีมาแทนที่นะครับลูกอื่นๆนะครับ ขยายโซนออกไปตามลำดับ หมดหน้าที่ของน้องก้องนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องอาร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภูมิศิลานะครับเป็นผู้ขึ้นลูกต่อมานะครับ ยกลูกมาปุ๊บ เปลี่ยนครับเปลี่ยนสวยงามครับ ลูกนี้นะครับ ถ้าน้องคุ้มนะครับตีตั้งรับสามครับ ตีขยายรับสอง ตีไม่ลงนะครับตีออกขวานิดนิด น่าจะลงแก่นนะครับทีนี้ ปั๊บลงที่เหล็กนะครับ น้องคุ้มสองเหล็กไปแล้วกล้องสองเหล็กไปแล้วต่อไปเหลือลูก สองลูกอยู่ในมือน้องบอลนะครับ น้องบอลมือวางของนครศรีธรรมราช โดยทางจังหวัดภูเก็ต นะครับเหลือคอนโดอยู่สองและภูมิศิลาอยู่หนึ่ง ภูมิศิลานั่งนะครับนั่งวางกำลังจะขึ้นมุมมานะครับขออนุญาตดูแต่เฉพาะที่แก่นนะครับเพราะนักกีฬาบังเราอยู่ ภูมิขึ้นมุมมาแล้วครับ ตึ๊บ เหมือนห้าสิบห้าสิบครับ
เอาช่องไปตั้งตรงนี้ไม่เห็นว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขออนุญาตโชว์ให้เห็นทางด้านนี้นะครับ ระยะยังห้าสิบห้าสิบอยู่นะครับยังไม่มั่นใจว่าใครจะได้แต้ม ดูข้างบนนี้นะครับจะได้เห็น ท่าทางของผู้เล่นแล้วก็ลูกที่ยืนในสนามครับ ไม่เปลี่ยนนะครับภูมิศิลาขึ้นมาสั้นไปประมาณครึ่งเซนครับ คอนโดตี ลอยข้ามนะครับ ตอนนี้นะครับคอนโดเหลืออยู่เหล็กเดียวนะครับส่วนน้องบอลของนครศรีธรรมราชเหลืออยู่สองครับ คอนโด เลือก นั่งวางนะครับ เลือกลูกวาง เป้าหมายก็คืออาจจะคลิกลูกล่างนิดนึงหรือจะวางเปลี่ยนเอง เหมือนจะ อยากจะคลิกนิดนึงโอเคครับหนึ่งคลิกขึ้นมาเปลี่ยน แล้วลูกที่คลิกอยู่นะครับก็ไปเบียดกับลูกของจังหวัดนครที่ได้แต้มอยู่ นะครับ ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองลูกครับณขณะนี้ครับลูก ของจังหวัดภูเก็ตเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตขึ้นสูงๆตอนนี้น้องบอลของนครศรีธรรมราชนะครับ จะทำหน้าที่เป็นมือตีเพื่อตีถ่ายรับหนึ่งแต้ม ลูกแรกไม่โดนนะครับ กด โอเคครับ ผู้บรรยายต้องยกกล้องขึ้นมาในมุมสูงอย่างนี้นะครับอาจจะเคลื่อน วูบวาบวูบวาบนะครับแต่ว่า ดีที่สุดแล้วครับ ลูกนี้ ถ้าตีผิดเกมนะครับตีโดนก็จะได้หนึ่งแต้ม ตีล้นนะครับก็ เกมแล้วครับจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เข้าไปอยู่ในรอบรองชนะเลิศ นะครับ